ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
หมัดและกระบี่ต่างฝ่ายต่างเข้าปะทะกันก่อให้เกิดคลื่นพลังปราณแท้จริงอันทรงพลังกระจายออกไปทั่วทุกพื้นที่ขณะที่รัศมีสีครามระเบิดออกพลังปราณแท้จริงที่รุนแรงของเฉินเซี่ยง ก็ทำลายกระบี่ยาวของเหยาเทียนหัวลงบังเกิดเป็นเสียงคมชัดดังกึกก้องถึงกระนั้นหมัดพายุสังหารพยัคฆ์สวรรค์ของเฉินเซี่ยงยังไม่หยุดลงหมัดที่รุนแรงและทรงพลังกระแทกเข้าใส่เหยาเทียนหัว กดดันให้เหยาเทียนหัวไม่อาจขยับเขยื้อนหรือกระทั่งหายใจยังไม่อาจทำได้หยุดทันใดนั้นผู้อาวุโสตระกูลเหยาตะโกนขึ้นแต่ไม่ทันเสียแล้วเพราะหมัดของเฉินเซี่ยงรวดเร็วราวกับสายฟ้าฟาดลงสู่พื้นดินทุกๆคนต่างตกใจอย่างหนักดวงตาเบิกกว้างและปากยังคงอ้างค้างอยู่แบบนั้นสิ่งที่มาพร้อมกับหมัดอันทรงพลังคือลมกระโชกแรงหอบเอาร่างของเหยาเทียนหัวปลิวออกนอกเวที เขากระอักเลือดเป็นจำนวนมากออกมาในระหว่างที่ลอยอยู่กลางอากาศทันใดนั้นผู้อาวุโสและผู้คุ้มกันตระกูลเหยาต่างทะยานและร่อนลงใกล้จุดที่เหยาเทียนหัวตกอย่างรวดเร็วเจ้าทำร้ายเขาจนบาดเจ็บสาหัส ผู้อาวุโสตระกูลเหยาตะโกนด้วยความโกรธเขารีบหยิบเม็ดยาออกมาพร้อมกับป้อนเข้าไปในปากของเหยาเทียนหัวหลังจากที่รักษาเหยาเทียนหัวเสร็จเขาส่งเหยาเทียนหัวให้กับผู้คุ้มกันจากนั้นเขาจึงกระโดดขึ้นไปบนเวที เฉินเซี่ยงเพียงใช้หมัดทำลายกระบี่ของเหยาเทียนหัวและทำให้เกิดบาดแผลมากมายบนร่างของเขาความแข็งแกร่งระดับนี้ทำให้ผู้คนต่างเอามือปิดหน้าด้วยความละอายในเวลานั้นผู้เยาว์ตระกูลอื่นๆบังเกิดความตื่นเต้นอย่างยิ่งเนื่องจากพวกเขาล้วนตระหนักว่าตระกูลเหยาและตระกูลเฉินเป็นอริกันนอกจากนี้ผู้อาวุโสตระกูลเหยาเองก็กำลังเตรียมจะสู้กับเฉินเซี่ยง ผู้อาวุโสและผู้นำตระกูลสาขาเองก็เตรียมที่เผชิญกับปัญหานี้แล้วเช่นกันแต่ก่อนที่พวกเขาจะเคลื่อนไหวกลับถูกหยุดโดยเฉินเทียนหูเขากล่าวเสียงต่ำว่าทุกคนอย่าเพิ่งเคลื่อนไหว เรามารอดูการแสดงที่น่าตื่นเต้นกันเฉินยี่หานกล่าวด้วยท่าทางกระสับกระส่ายเจ้าเด็กบ้านั่นเอาชนะข้าได้ด้วยความแข็งแกร่งเพียงระดับห้าขอบเขตนักสู้แต่ตอนนี้เขาก้าวเข้าสู่ระดับหกแล้ว ผู้อาวุโสตระกูลเหยานั่นไม่มีทางชิงความได้เปรียบจากเขาได้แน่นอนแม้ว่าผู้อาวุโสตระกูลเหยาจะมีความแข็งแกร่งระดับเจ็ดขอบเขตนักสู้ แต่เฉินเซี่ยงผู้ฝึกฝนทักษะศักดิ์สิทธิ์และยังมีเส้นชีพจรหยินหยางศักดิ์สิทธิ์ย่อมไม่ใช่เรื่องยากที่เขาจะเอาชนะผู้อาวุโสตระกูลเหยาบางคนที่มีพรสวรรค์สูงส่งจะเป็นอนาคตสำหรับตระกูลพวกเขา ถึงแม้ตระกูลเฉินจะอำนาจมากแต่ก็ยังมีตระกูลที่ทรงอำนาจอื่นๆเป็นอริกับพวกเขาอย่างลับๆในตอนนี้ผู้เยาว์ตระกูลอื่นๆต่างร่วมเป็นสักขีพยานในความแข็งแกร่งของเฉินเซี่ยง ฉะนั้นตระกูลที่มุ่งร้ายต่อตระกูลเฉินเหล่านั้นต้องยับยั้งความคิดของพวกเขา นอกจากนี้ยังมีตระกูลที่เป็นมิตรตระกูลอื่นๆยังได้สร้างความสัมพันธ์ที่เป็นประโยชน์เกื้อหนุนซึ่งกันและกันอีกด้วย ทำไม คิดว่าคนรุ่นเยาว์เช่นข้าไม่สามารถทุบตีผู้อาวุโสได้หรือ เฉินเซี่ยงหัวเราะเยาะขณะหมัดทั้งสองข้างปรากฏประกายสายฟ้าสีครามออกมาเป็นครั้งคราว ทุกๆคนที่อยู่ในพื้นที่แห่งนี้ต่างพากันตกใจ ไม่ใช่เฉินฝึกฝนพลังเพลิงเช่นนั้นหรอกหรือ เช่นนั้นเขาปลดปล่อยสายฟ้าแห่งปราณแท้จริงได้อย่างไร ผู้อาวุโสตระกูลเหยาเองไม่ได้โง่ เขาตระหนักว่านี่ยังไม่ใช่ขอบเขตความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเฉินเซี่ยงสิ่งที่ทำให้เขาตกใจมากกว่าคือความจริงที่ว่าผู้เชี่ยวชาญของตระกูลเฉินไม่ได้เข้ามาช่วยเฉินเซี่ยง เลยนี่ทำให้ผู้อาวุโสตระกูลเหยารู้สึกอัปยศเพราะยอดฝีมือของตระกูลเฉินเชื่อว่าเฉินเซี่ยงสามารถรับมือเขาได้อย่างง่ายดาย ในความเป็นจริงดูเหมือนว่าพวกเขารังเกียจมากเกินกว่าที่ก้าวเข้ามาต่อสู้กับเขา เฉินเซี่ยงจ้องมองไปยังผู้อาวุโสตระกูลเหยาที่ยืนอยู่เบื้องหน้า เขามองไปยังใบหน้าชายบูดบึ้งที่เต็มไปด้วยความโกรธพร้อมกล่าว ผู้อาวุโสตระกูลเหยา จนถึงบัดนี้ท่านต้องการทำอะไร ชี้แนะแลกเปลี่ยน คนผู้หนึ่งที่อยู่มานานหลายสิบปีจะมาแลกเปลี่ยนกับคนที่อายุสิบกว่าปีเนี่ยนะ บ้าไปแล้ว นี่เป็นเรื่องที่ทำให้เขากลายเป็นตัวตลกไม่ว่าเขาจะชนะหรือแพ้มันก็ไม่ได้มีผลกระทบกับชื่อเสียงของเฉินเซี่ยงอยู่แล้ว เจ้าทำร้ายเทียนหัว ผู้อาวุโสตระกูลเหยาไม่รู้ว่าจะกล่าวอะไรเนื่องเพราะการที่เขากระโดดขึ้นมาเป็นเพียงอารมณ์ชั่ววูบเท่านั้น เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยน้ำเสียงผ่อนคลายว่า แล้วทำไม ถ้าข้าไม่ตอบโต้กระบี่ของเขาป่านนี้มันคงทะลุคอหอยของข้าแล้ว ถ้าไม่ได้สังหารเขาซึ่งนั่นก็ถือว่าข้าสุภาพกับเขามากแล้ว ทุกคนต่างก็เห็นว่าเหยาเทียนหัวแทงกระบี่ออกไปอย่างเหี้ยมโหด ดังนั้นการที่เฉินเซี่ยงกระทำเช่นนั้นล้วนเป็นเรื่องสามัญทั่วไป นอกจากนี้พวกเขากำลังประลองทักษะการต่อสู้ การได้รับบาดเจ็บล้วนเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อย่างเห็นได้ชัด มีเพียงผู้อาวุโสตระกูลเหยาเท่านั้นที่รู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรม พวกเขาเป็นถึงหนึ่งในตระกูลชั้นสูง พร้อมกับมีเครือข่ายตระกูลพันธมิตรที่แข็งแกร่ง แต่วันนี้พวกเขาไม่เพียงสูญเสียสมุนไพรล้ำค่า แต่พวกเขายังเสียหน้าอีกด้วย นอกจากนี้นักปรุงยาอัจฉริยะที่พวกเขาภูมิใจนักหนายังได้รับบาดเจ็บและทั้งหมดนั่นเกิดขึ้นเพียงเพราะเฉินเซี่ยง ฮ่าฮ่าฮ่าผู้อาวุโสตระกูลเหยาหัวเราะขึ้นในทันที ตระกูลเฉินอันเล็กจ้อยกลับกล้าประเมินความสามารถของตนเองสูงจนเกินไป ทั้งยังกล้าต่อต้านตระกูลเหยาของข้า วันนี้ข้าจะให้บทเรียนแก่เด็กสารเลวที่ไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำเช่นเจ้า ผู้อาวุโสตระกูลเหยารู้สึกเข้าตาจน ในความคิดของเขาตระกูลเฉินเป็นเพียงตระกูลเล็กๆถึงแม้เขาจะสั่งสอนเฉินเซี่ยงสักครั้ง ตระกูลเฉินเองคงไม่มีใครกล้าปริปาก แต่ถ้าเกิดสงครามระหว่างตระกูลทั้งสองขึ้นจริง แน่นอนว่าตระกูลเหยาไม่มีทางพ่ายแพ้ ไอ้แก่หน้าด้านมันเป็นตระกูลเหยาของเจ้าที่ไม่รู้ฟ้าสูงแผ่นดินต่ำ ตระกูลเหยาของเจ้าได้เสียหน้าเพราะเจ้าแล้วในวันนี้ เฉินเซี่ยงกล่าวเสียงดังฟังชัดกระจายไปทั่วทุกพื้นที่ภายในใจของพวกเขา ทุกคนต่างเหยียดหยามตระกูลเหยาอย่างลับๆพวกมันไม่กล้าแม้แต่จะยอมรับความพ่ายแพ้ แต่พวกมันกลับกำลังพยายามรังแกคนที่อ่อนแอ พวกมันอาศัยความแข็งแกร่งและความรุ่งเรืองโดยไม่คำนึงสำนึกผิดชอบชั่วดีพร้อมกับตัดสินใจที่จะจู่โจมเฉินเซี่ยงซึ่งมันเป็นเรื่องไร้สาระ ผู้อาวุโสตระกูลเหยาโกรธเกรี้ยวอย่างมากทั่วร่างของมันปกคลุมไปด้วยปราณแท้จริงสีแดงที่รุนแรงดวงตาทั้งสองข้างปรากฏเปลวเพลิงพวยพุ่งออกมาเพียงก้าวเดียวมันได้ปรากฏเบื้องหน้าของเฉินเซี่ยง ฝ่ามือทั้งสองข้างมันดูราวกับอุกกาบาตที่รุนแรงซัดเข้าใส่เฉินเซี่ยงขณะเดียวกันพลันปรากฏกำแพงที่ถูกสร้างขึ้นโดยรัศมีปราณแท้จริงอันรุนแรงล้อมรอบตัวเฉินเซี่ยง ฝ่ามือทั้งคู่ของผู้อาวุโสตระกูลเฉินไม่ไม่ทันได้สัมผัสโดนเฉินเซี่ยงเนื่องจากรัศมีพลังชีแท้จริงได้ป้องกันร่างเขาไว้ ไม่เพียงเท่านั้นเขายังยืนอย่างสงบเยือกเย็นราวกับขุนเขาที่ไม่หวั่นไหวแม้เผชิญกับเพลิงแผดเผานับไม่ถ้วนทันใดนั้นหมัดทั้งสองข้างของเฉินเซี่ยงพลันเปลี่ยนเป็นศีรษะของพยัคฆ์ พร้อมกับการจู่โจมที่รุนแรงกว่าก่อนหน้านี้ที่ทำให้เหยาเทียนหัวบาดเจ็บสาหัส เปลวเพลิงพวยพุ่งออกมาจากทั่วร่างผู้อาวุโสตระกูลหยาราวกับปีศาจดุร้ายที่กำลังโกรธเกรี้ยวปราณแท้จริงอันรุนแรงรวมตัวกันรอบๆฝ่ามือแห้งผอมทั้งสองข้างเจ้าแก่กล้าลงมือกับข้ารุนแรงถึงเพียงนี้ เช่นนั้นข้าก็ไม่อาจสุภาพกับเจ้าเฉินเซี่ยงคำรามอย่างบ้าคลั่งราวกับมังกรในทันทีคลื่นปราณสีครามพวยพุ่งออกจากปากของเขากลายเป็นลมกันโชกสีครามที่รุนแรงภายในลมกันโชกที่รุนแรงนั้น ปรากฏเป็นประกายสายฟ้าแปรบอปรเออาบอในเวลาเดียวกันเฉินเซี่ยงพุ่งไปยังผู้อาวุโสตระกูลเฉินหมัดศีรษะพยัคฆ์ทั้งคู่ได้กลายเป็นศีรษะมังกรครามที่ทรงพลังในทันที มังกรครามคำรามได้ปลดปล่อยลมกันโชกรุนแรงที่แฝงไปด้วยพลังสายฟ้าซึ่งมันทรงพลังอย่างมากเมื่อเห็นดังนั้นผู้อาวุโสตระกูลพลันประหลาดใจเวลานี้เขาเห็นมังกรขนาดยักษ์กำลังคำรามและพุ่งตรงมาที่เขา ผู้อาวุโสตระกูลเหยาพลันแตกตื่นเมื่อเห็นปราณแท้จริงที่รุนแรงของเฉินเซี่ยงพุ่งตรงมาที่เขาหมัดทั้งสองข้างของเฉินเซี่ยงเกือบจะพุ่งไปถึงฝ่ามือเพลิงของผู้อาวุโสตระกูลเหยาแล้ว ทันใดนั้นทั้งหมัดและฝ่ามือต่างเข้าปะทะกันอย่างรุนแรงบังเกิดเป็นเสียงเสียงกระหึ่มดังสนั่นราวกับสายฟ้าฟาดพร้อมกับประกายแสบวาบขึ้นระหว่างการปะทะ คลื่นปราณหลั่งไหลออกมาราวกับคลื่นในมหาสมุทรพร้อมกับลมกันโชกราวกับพายุเฮอริเคนกระจายออกไปทั่วทุกพื้นที่ คลื่นพลังนั้นทำถล่มเวทีด้านบนจนพังราบพร้อมกับหอบเอาโต๊ะอาหารและเก้าอี้ในบริเวณใกล้เคียงลอยขึ้นไปด้วยทุกคนถึงกับเหวอ เป็นไปได้เช่นไรที่เด็กหนุ่มอายุเพียง สิบหก ปีจะสามารถต่อสู้ได้ทัดเทียมกับผู้อาวุโสตระกูลเหยา นอกจากนี้เขายังเหนือกว่า ทุกคนเห็นเลือดที่มุมปากของผู้อาวุโสตระกูลเหยาอย่างชัดเจน แม้ว่าเฉินเซี่ยงจะดูตกใจเล็กน้อย แต่เขายังยืนอยู่อย่างมั่นคงราวกับขุนเขาพร้อมด้วยลมหายใจที่สม่ำเสมอไม่ติดขัด ต่างจากผู้อาวุโสตระกูลเหยาที่กำลังหอบหายใจอยู่ ทุกๆคนในนี้ต่างเห็นว่าผู้อาวุโสตระกูลเหยาเผาผลาญปราณแท้จริงปริมาณมหาศาลเพื่อต้านทานการจู่โจมที่รุนแรงและบ้าคลั่งจากเฉินเซี่ยง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ